สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำจัดอบรมเรื่องการใช้ TikTok ค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ เป็นประธานเปิดการประชุมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมสวนน้ำวานานาวาหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อจะสรุปงานที่ผ่านมา และงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต มีคณะกรรมการสมาชิกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ และผู้ประกอบโรงแรมกว่า ห้าสิบ คนเข้าร่วม ภายในงานได้รับเกียรติจากนางสาวพนิษฐ์นิชาด้วงพรม บริษัทไลท์เฮาส์มาบรรยายเรื่องภาพรวมของตลาดโรงแรมในหัวหิน ความต้องการของตลาดและการปรับใช้กลยุทธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภาสกรศรีสุวรรณ อาจารย์สาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน และผู้ช่วยศาสตราจารย์คมสันทัพชัย จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล มาบรรยายเรื่องการใช้ TikTok ซึ่งเป็นกระแสในโซเชียลปัจจุบัน นางวาสนากล่าวว่า วันนี้เป็นการประชุมประจำเดือนของสมาคม เรามีผู้บริหารจากบริษัทไลท์เฮาส์มาช่วยเรื่องประชาสัมพันธ์ เรื่องของการจำหน่าย ยอดขาย การจอง การดำเนินงานให้กับผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติมเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการ ได้รู้ในระบบของการรับจอง การจองห้องหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ โดยใช้ เอ ไอ มาเป็นตัวช่วย โดยบริษัทไลท์เฮาส์ได้ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ทางบริษัทมีทางสมาคมก็เล็งเห็นแล้วว่ามีประโยชน์ก็เลยเรียนเชิญจากกรุงเทพ เพื่อมาให้ความรู้กับสมาชิกในวันนี้ โดยปกติแล้วการประชุมประจำเดือนเราจะพยายามจะเอาวิทยากรทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ที่มีความรู้ความสามารถมาให้ความรู้ อย่างในช่วงที่สองเราก็ได้ประสานกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เกี่ยวกับด้านของ ไอ ที มาสอน แน่นอนว่าการประชาสัมพันธ์ปัจจุบันต้องมีการตกแต่งรูปภาพ เราก็เน้นเรื่องของการทำ TikTok เมื่อทำแล้วก็ออกสู่สายตาประชาชนได้มากขึ้นและได้ทุกช่องทาง อย่างน้อยผู้บริหารในระดับ เอส เอ็ม อี ก็มีความรู้ความสามารถที่จะได้เรียนรู้ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ตาม
โดยปกติแล้วการประชุมประจำเดือนของเราเนี่ยเราจะพยายามเน้นนะคะเอาวิทยากรทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ที่มีความรู้ความสามารถอย่างเช่นช่วงที่สองของวันนี้เราก็ได้ประสานกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะเกี่ยวกับด้านของ ไอ ที มาซึ่งท่านอาจารย์ท่านนี้จะมีความรู้เนื่องจากมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเนี่ยได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับสมาคมในการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็ได้ทำหนังสือเรียนเชิญให้ทางอาจารย์นะคะได้มาสอนแน่นอนว่าการประชาสัมพันธ์ปัจจุบันเนี้ย ต้องตกแต่งภาพรูปเสียงเราก็เลยเน้นเรื่องของการ TikTok พอทำ TikTok แล้วก็จะออกสู่สายตาประชาชนได้มากขึ้นแล้วก็ได้ทุกช่องทางอย่างน้อยผู้บริหารในระดับ เอส เอ็ม อี ก็มีความรู้ความสามารถที่จะได้เรียนรู้ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้เบื้องต้นแล้วก็ได้รู้หลักการ